อยากเก่ง Google Sheets แบบไม่ต้องจำสูตรไหมคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่า Google Sheets เนี่ยมันใช้งานยากต้องจำสูตรเยอะๆ ถึงจะใช้ได้ผล แต่จริงๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ วันนี้ Readyplanet Shift จะมาแนะนำ เจ็ด ทริคการใช้ Google Sheets ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช้ แต่ถ้ารู้ไว้จะช่วยให้คุณทำงานได้ไวขึ้นแบบคนใช้งานมือโปรเลยค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ
คอร์ส Gen เอ ไอ for Business จาก Readyplanet คอร์สเดียวที่สอนให้คุณใช้ ChatGPT Google Gemini และเครื่องมือ เอ ไอ อื่น ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง สมัครเลยที่ readyplanet dot com หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด แปด เก้า
ทริคที่ หนึ่ง Smart Fill การเติมข้อมูลอัจฉริยะ Smart Fill นะคะก็คือตัวช่วยสำคัญที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช้หรือว่าเคยเห็นผ่านๆแต่ไม่รู้นะคะว่ามันมายังไงหรือว่าทำอะไรได้บ้าง สมมติว่าเรามีคอลัมน์ที่รวมชื่อกับนามสกุลอยู่ในเซลล์เดียวกันนะคะ แล้วก็ต้องแยกทีละชื่อก็คงเสียเวลาใช่ไหมคะ ฟีเจอร์นี้จะเดา pattern ของข้อมูลที่เราพิมพ์แล้วเติมค่าที่เหลือเนี่ยให้ทั้งคอลัมน์แบบอัตโนมัติเลย แค่เราพิมพ์ตัวอย่าง หนึ่ง หรือ สอง ช่องแรกก่อนนะคะ จากนั้น Google Sheet เนี่ยเขาก็จะจัดการเติมข้อมูลที่เหลือให้ทันที เหมือนเราเนี่ยมีผู้ช่วยมานั่งพิมพ์แทนเราเลย ง่ายสะดวกไม่ต้องใช้สูตรด้วยค่ะ อย่างเช่นตอนนี้คอลัมน์ A คอลัมน์แรกของมิมเนี่ยจะเป็นชื่อเต็ม อย่างเช่นจอห์นสมิธแมรี่จอห์นสันอะไรอย่างนี้ เราจะทำการแยกชื่อจริงกับนามสกุล โดยที่ให้ตัว Google Sheet เนี่ยมันเดา pattern หรือว่าเดารูปแบบให้เรา แล้วก็เติมให้ช่องที่เหลือแบบอัตโนมัติ เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ตัวอย่างไปก่อน อย่างเช่น ชื่อจริงเนี่ยก็จะพิมพ์เป็นจอห์นไปก่อนอ่าเห็นไหมคะ จริง ๆ แล้วมิมพิมพ์แค่คำแรกตัว Smart Fill เนี่ยมันก็ขึ้นมาปรากฏให้เราเลยว่าเราจะให้ใช้สูตรเนี้ยสำหรับคอลัมน์ที่เหลือหรือเปล่า เราก็แค่กดติ๊กถูกตรงนี้ได้เลย แต่ว่าในบางกรณีนะคะ มันอาจจะแบบต้องพิมพ์ไปสัก หนึ่ง หรือ สอง ตัวอย่างก่อน มันถึงจะโชว์เป็นตัว Smart Fill ขึ้นมา สมมติว่าเป็นนามสกุลบ้างสมิธลองดูนะคะว่ามันจะขึ้นมาให้เราหรือเปล่าโจนอ่าเห็นไหมคะ อันนี้ก็พิมพ์ไปประมาณ สอง ตัวอย่างนะคะ จากนั้นเนี่ยตัว Smart Fill เนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมา แล้วก็แนะนำให้เราเนี่ยใช้ตัวนี้สำหรับตัวรายการที่เหลือเราก็กดติ๊กถูกได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น หลายๆ คนอาจจะมีเป็นสินค้าบริการอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ค่ะ ทริคที่ สอง Split Text to Column แยกข้อมูลตามตัวคั่น ข้อมูลรวมมั่วๆ แยกให้เรียบร้อยได้ไวในไม่กี่วิ มาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในหมวดเดียวกับ Smart Fill เลย แต่ว่าเน้นการแยกข้อมูลด้วยตัวแบ่งที่ชัดเจน อย่างเช่นตัวคอมมาช่องว่างหรือว่าขีดกลางนะคะ แทนที่จะให้ระบบเดานะคะ เราจะใช้ฟีเจอร์นี้แยกข้อความเป็นหลายคอลัมน์ได้เลยค่ะ ตอนนี้มิมก็มีตัวอย่างเป็น product information มันจะอยู่ในเซลล์เดียวกันเลย สังเกตจะเป็น coffee bean เป็น beverage แล้วก็มีราคาแล้วก็มีstatus ของสต็อกด้วย แล้วก็เราจะทำการแยกชื่อสินค้า ประเภทสินค้าราคา แล้วก็สถานะเนี่ยออกจากกันแล้วก็ให้มันแยกเป็นคอลัมน์ไปเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ เราจะใช้แค่คลิกเดียวมันก็จะสามารถแบ่งข้อความทุกอย่างนะคะ เป็นคอลัมน์ให้เราแบบรวดเร็วเลยค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะมา เลือกช่วงหรือว่าคอลัมน์ A ตรงนี้ จากนั้นไปที่เมนูข้อมูลค่ะ เลื่อนลงมาแล้วเลือกแบ่งข้อความเป็นคอลัมน์ จากนั้นจะสังเกตว่าจะมีเป็นตัวเมนูตัวคั่นให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะทำการแบ่งข้อมูลเนี่ยตามตัวคั่นอะไร จริง ๆ ตัว default ของตัวคั่นเนี่ยมันก็จะมีตรวจหาโดยอัตโนมัติ จุลภาค อัฒภาค จุด แล้วก็เว้นวรรค แต่ว่าเราสามารถกำหนดเองได้ด้วย ถ้าเราจะแบ่งเป็น dash ซึ่งมันไม่ได้มีให้ในตัวเลือกเนาะเราก็เลือก dash แบบนี้ไป จากนั้นนะคะ ข้อมูลเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นคอลัมน์แบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาใส่ตัวข้อมูลหัวตารางเพิ่มเติม อย่างเช่นตรงนี้มี product name แล้วนะคะ ก็จะทำให้ข้อมูลเนี่ยมันเรียบร้อยมากขึ้น อันนี้อาจจะเป็น category อันนี้ก็เป็น price แล้วก็อันนี้ก็เป็น stock เรียบร้อย ทริคที่ สาม data clean up การล้างข้อมูล วิธีนี้นะคะจะช่วยให้ข้อมูลของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็พร้อมใช้งานมากขึ้น เป็นขั้นตอนเล็กๆ แต่ว่าสำคัญมากก่อนเราจะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อ อย่าง demo ที่มีข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เตรียมไว้อยู่ ซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตเนี่ยก็จะมีทั้งช่องว่างที่อยู่หน้าชื่อบุคคล หรือว่ามีข้อมูลที่ซ้ำกันอยู่บ้างอย่างเช่น Bob Sunrise ตรงเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลซ้ำกัน ซึ่งตรงนี้ถ้าเราจะมาใช้เวลาในการตรวจข้อมูลแล้วก็ทำ manual เองเนี่ยมันก็เสียเวลา แต่ Google Sheet เนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ที่จะช่วยให้เราทำงานตรงนี้ได้รวดเร็วมากขึ้น ก่อนอื่นก็ให้เรามาเลือกช่วงที่เราจะทำ Data Clean Up ก็คลุมในช่วงเซลล์ที่เราต้องการไปได้เลย จากนั้นมาที่เมนูข้อมูลค่ะ เลื่อนลงมาจะเห็นเมนูชื่อว่าการล้างข้อมูล ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเมนูให้เลือกเป็นคำแนะนำในการล้างข้อมูล หรือว่านำรายการที่ซ้ำออก หรือว่าการตัดเว้นวรรคนั่นเองอ่ะสมมุติว่ามิมเลือกเป็นอันแรกนะคะคำแนะนำในการล้างข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นตัว บี สอง มีช่องว่างตรงนี้ เราก็สามารถทำตามที่ตัว Google Sheet เนี่ยแนะนำได้ อย่างเช่นตัดทั้งหมดตัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยช่องว่างของหน้าเซลล์แอนเนี่ยก็ถูกตัดไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็สามารถมาล้างข้อมูลต่อได้ สมมติว่าเป็นการนำรายการที่ซ้ำออกก็มาเลือกข้อมูลตรงนี้ ทีนี้เนี่ย Google Sheet ก็จะถามว่ารายการที่ซ้ำเนี่ยคอลัมน์ที่เราจะวิเคราะห์หรือว่าแถวที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเราให้เลือกทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็เลือกนำรายการที่ซ้ำออก จากนั้นระบบก็จะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าพบแถวที่ซ้ำกัน สาม แถวแล้วก็นำออกแล้ว แล้วก็ยังคงมีแถวที่ไม่ซ้ำกัน แปด แถว จากนั้นก็กดตกลง ทริคที่ สี่ Filter View มุมมองตัวกรอง วิธีนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานในชีตร่วมกันกับทีมค่ะ ปกตินะคะ เวลาเราใช้ตัวกรองหรือว่าฟิลเตอร์ทั่วไปเนี่ยเวลากรองข้อมูลมันก็จะกระทบทุกคนในไฟล์เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใช้ Filter View เนี่ยเราจะสามารถกรองเฉพาะมุมมองของตัวเองได้ โดยที่คนอื่นค่ะก็ยังเห็นข้อมูลเต็มเหมือนเดิมเลย เรียกว่าแยกมุมมองการทำงานได้อย่างอิสระไม่รบกวนกันเลยค่ะ เราก็มีข้อมูลอยู่ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ต้องการกรองข้อมูลอย่างเช่น อาจจะแยกตามภาคตามเซลล์หรือว่าตามแบบยอดขายอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีการสร้างตัวกรองแล้วเราใช้ตัวกรองปกติเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะเห็นแบบที่เรากรองใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ฟีเจอร์นี้ในการกรองเฉพาะมุมมองของเรานั่นเอง ก่อนอื่นก็ให้มาเลือกช่วงมิมเลือก เอ หนึ่ง ถึง ดี หนึ่ง ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นข้อมูล จากนั้นมาเลือกสร้างมุมมองตัวกรองตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวด้านบน ก็จะมีเขียนชื่อด้วยว่าเป็น เอ หนึ่ง ถึง ดี แปด ตรงนี้ แล้วก็ต้องการที่จะบันทึกมุมมองหรือเปล่า อันนี้ถ้าเราต้องการที่จะบันทึกเป็นมุมมองของเราเองเนี่ยเราก็บันทึกได้ อย่างเช่น เป็นมุมมองนาริสราสมมตินะคะ เราก็บันทึกไปได้เลย ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองของเราสำหรับอีกคนนึงที่เขาอาจจะใช้งานชีตนี้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับเราเนี่ยเขาก็จะยังเห็นเป็นตัวกรองแบบเต็มๆอยู่ ก็คือมีข้อมูลเต็มๆอยู่ไม่ได้ถูกกรอง ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะต้องการกรองอย่างเช่นเป็น region ก็คือหมายถึงว่าเลือกตามภาคอยากดูข้อมูลทางภาคเหนือ มันก็กรองแบบนี้ ซึ่งจังหวะที่เรากรองนี่แหละค่ะ คนอื่นเนี่ยถ้าเราใช้ตัวกรองปกติ เขาจะเห็นแบบที่เรากรองเลย ซึ่งบางทีมันเป็นข้อมูลที่เขาไม่ได้ต้องการดู แต่ว่าเราเนี่ยใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยเพื่อให้ไม่ไปกระทบกับเขาด้วยค่ะ trick ที่ ห้า Data Validation การสร้างเมนู drop down trick นี้แนะนำเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาทำแบบฟอร์มหรือว่าเก็บข้อมูลจากทีม เพราะว่ามันช่วยลดความผิดพลาดได้เยอะมากๆเลย ทุกคนเนี่ยไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ แค่เลือกจากเมนูที่เรากำหนดไว้เนี่ยข้อมูลก็จะตรงกันหมด เราเองก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแก้ไขทีหลังให้รูปแบบเป็นเหมือนกันด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ในชีตที่มีตัวอย่างของ task งานมิมก็ยกตัวอย่างเป็นอย่างเช่น การทำสไลด์รายงาน การสรุปยอดขาย การอัปเดตข้อมูลลูกค้า ซึ่งแต่ละคอลัมน์เนี่ยก็จะมีเป็น task ใช่ไหมคะ มีรายงาน มีผู้ที่ได้รับ assign งาน มี priority งาน อ่า มี status หรือว่าสถานะของงาน รวมถึงพวกชั่วโมงการทำงานต่างๆ แล้วก็มี due date ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาใช้ตัว drop down ตรงนี้กัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็มาในตัวเซลล์ที่เราต้องการก่อน สมมุติว่าตอนนี้เดี๋ยวมิมเริ่มตรง priority ก่อน เราจะคลิกขวาตรงเซลล์ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็จะมีเมนูแบบเลื่อนลงอยู่ มันก็จะพามาที่ให้เราใส่กฎการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ เข้าไปได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็สามารถมาที่เมนูข้อมูลด้านบนตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นเมนูว่าการตรวจสอบข้อมูล ก็มากดเพิ่มกฎก็จะเป็นเมนูเดียวกับที่เราคลิกขวาเมื่อสักครู่ อันนี้ก็เลือกใช้ตามความสะดวกได้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างมิมก็จะใช้การคลิกขวา สมมติว่า priority อาจจะมีแบบมากที่สุดสามารถเปลี่ยนสีได้ สมมติว่าถ้า priority มากที่สุดเนี่ยก็ให้ใส่เป็นสีแดง ถ้าแบบกลางๆหน่อยอาจจะเป็นสีฟ้าๆอ่าแล้วก็สามารถเพิ่มรายการอื่นได้ สมมุติว่า priority แบบน้อยที่สุด แล้วก็อาจจะใส่เป็นสีเทาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้น ตอนนี้ลองมาดูที่เซลล์นี้นะคะ ก็จะเห็นเมนูเลื่อนลงมีตัวเลือกให้เราเลือกแล้วมากที่สุดกลางน้อย จากนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้กับตัว row อื่นๆเนี่ยก็ทำการลากลงมาแบบนี้ได้เลย ก็คือให้มาเลือกตรงเซลล์นี้ แล้วก็ให้เป็นเครื่องหมายบวกเข้มๆแบบนี้สีดำจากนั้นก็ลากลงมาได้เลย ทีนี้เนี่ยก็สามารถมาเลือกใช้แบบนี้ได้เลย ทุกคนก็สามารถเลือกเมนูที่ถูกกำหนดไว้ได้ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์แล้วประหยัดเวลาไปได้เยอะ แล้วก็เหมือนที่บอกตัวคนที่เป็นเจ้าของไฟล์เองเนี่ยก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปรับ pattern หรือว่าแก้ไขคำผิดที่คนอื่นๆมาลงข้อมูลด้วยอ่ะต่อไป status อันนี้ก็ยกตัวอย่างวิธีการใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้มิมลองคลิกขวาบ้าง แล้วก็มาเลือกเป็นเมนูแบบเลื่อนลงอ่ะเห็นไหมคะ มันก็จะพามาที่หน้าการสร้างกฎการตรวจสอบข้อมูล สมมติว่า status ก็จะมี กำลังดำเนินการก็ใส่เป็นอย่างเช่นเป็นสีส้ม รอตรวจสอบก็อาจจะใส่เป็นสีเหลือง หรือว่าดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็เป็นสีเขียว จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น มาดูที่เซลล์ค่ะ ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลยนะคะ ตามที่เราตั้งกฎเมื่อกี้มีดำเนินการรอตรวจสอบ ที่เหลือก็ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ เราก็สามารถปรับใช้ลงมาได้ หรือว่าถ้าจะลากยาวกว่านี้ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเรามีการเพิ่มข้อมูลตรง task ตรงนี้เพิ่ม ทีนี้ก็มาเลือกตรงนี้ได้เลย ทุกคนที่มากรอกข้อมูลเนี่ยก็สามารถเลือกได้แบบรวดเร็ว นอกจากการสร้างเมนูแบบเลื่อนลงนะคะ เป็น priority หรือว่าเป็น status งานเมื่อสักครู่นี้ ก็ยังสามารถประยุกต์ใช้กับส่วนงานอื่นๆได้ด้วย ให้ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ คลิกขวามาเลือกตรงเมนูแบบเลื่อนลง สังเกตตรงเกณฑ์ตรงนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะใช้เป็นเมนูแบบเลื่อนลงใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีแบบเงื่อนไขอีกเยอะแยะเลยที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในงานของเราได้ สมมติว่าอย่างตัว effort นะคะ มันเป็นชั่วโมงเนาะ มิมจะให้คนที่มากรอกเนี่ยเขากรอกข้อมูลให้อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ หมายถึงว่าเขามีการใช้ระยะเวลาในการทำงานเท่าไหร่ เราก็สามารถกำหนดได้ ซึ่งในส่วนนี้มิมก็จะเลือกเป็นอยู่ระหว่างที่เหลือก็มาใส่ข้อมูลเป็นค่าหรือสูตรอ่ะมิมก็ใส่ตั้งแต่ศูนย์แล้วก็ตรงนี้คือ ยี่สิบสี่ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น ถ้าสมมติว่าคนที่มากรอกข้อมูลตรงเนี้ยสมมติว่าเขากรอกสอง อันเนี้ยจะได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเขากดอย่างเช่นเป็น ยี่สิบหก มันก็จะมีข้อมูลแจ้งขึ้นมาว่าไม่ถูกต้อง เพราะว่าค่าที่กรอกเนี่ยต้องเป็นตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ เท่านั้น อันนี้ก็เป็นเหมือนการควบคุมการกรอกข้อมูลเนี่ยให้อยู่ในเงื่อนไขที่เรากำหนดด้วยค่ะ ทริคที่ หก conditional formatting การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขที่กำหนด ทริคนี้นะคะจะทำให้ชีตของเราเนี่ยดูสวยขึ้นอ่านง่ายขึ้น แล้วก็ดูโปรขึ้นทันทีเลยค่ะ เพราะข้อมูลนะคะจะเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะคะ ตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดไว้ เหมาะมากๆสำหรับการดูภาพรวมติดตามสถานะงาน หรือว่าการดูยอดขายแบบรวมๆก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อมูลตัวอย่างเนี่ยมิมก็จะมีเป็นคอลัมน์ชื่อพนักงาน มียอดขายแล้วก็มีสถานะงาน ตัว format นี้เราจะกำหนดอย่างเช่น สถานะงานที่เป็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้เป็น format อย่างเช่นเป็นสีเขียว ล่าช้าก็อาจจะเป็นสีแดง หรือว่ากำลังดำเนินการเนี่ยก็อาจจะเป็นสีส้ม เราจะใช้ยังไง เริ่มแรกเลยก็ให้มาเลือกช่วง หรือว่าคลุมในช่วงที่เราต้องการเพิ่มกฎตรงนี้เข้าไปอ่ะสมมติว่ามิมคลุมเป็นตรงนี้ไป แล้วก็ให้มาเลือกเมนูรูปแบบค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาเลือกเมนูการจัดรูปแบบตามเงื่อนไข ทีนี้นะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเป็นหน้าต่างของกฎการจัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขขึ้นมาให้เราตั้งค่า โดยตอนนี้ซึ่งมิมอาจจะตั้งเงื่อนไขนี้สำหรับคอลัมน์ C หรือว่าสถานะงานเนาะ เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ เลือกช่วงข้อมูลเราอาจจะเอาช่วงข้อมูลแค่ ซี สอง ถึง ซี หก ตรงนี้ ทีนี้ก็กดตกลง ถัดลงมาก็จะมีกฎการจัดรูปแบบ เขาก็จะถามว่าจัดรูปแบบเซลล์จากอะไรเนาะ ทีนี้เนี่ยมิมจะให้ข้อความที่ขึ้นว่าเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นเป็นสีเขียว ก็จะเลือกเป็นข้อความมี เราก็ใส่ค่าไปได้เลยอ่ะ status งานเสร็จแล้วแบบนี้ แล้วก็รูปแบบเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะให้ฟอนต์เนี่ยเป็นสีเขียวหรือว่าพื้นหลังจะเป็นสีเขียว ในที่นี้เดี๋ยวมิมจะขอเลือกเป็นพื้นหลังสีเขียวแล้วกันนะคะ แล้วก็ฟอนต์เนี่ยอาจจะเป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้ ทีนี้ก็กดเสร็จสิ้น ตอนนี้เนี่ยสถานะงานที่เป็นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นอ่า format หรือว่ารูปแบบสีเขียว เวลาเราจะมาเหมือนสแกนดูสถานะงานแบบรวดเร็ว เราก็สามารถมาดูผ่านตรงนี้ได้ นอกจากนี้เราสามารถเพิ่มกฎอื่นได้ด้วย สมมุติว่าเป็นล่าช้าเนี่ยเราจะให้เป็นสีแดง ก็ใช้วิธีเดียวกันเลย อันนี้ก็คือเป็นช่วงเดิมเนาะ ก็คือตัว ซี สอง ถึง ซี หก ต่อไปกฎการจัดรูปแบบเราก็จะเลือกข้อความมี ข้อความมีในที่นี้เราจะใช้เป็นคำว่าล่าช้า แล้วก็ตัวรูปแบบเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวหนังสือสีขาว แล้วก็ตรงพื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ จากนั้นกดเสร็จสิ้น ตอนนี้สถานะงานที่เป็นล่าช้าเนี่ยก็จะเป็นสีตามที่เรากำหนดเมื่อสักครู่ ลองเพิ่มอีกการหนึ่งให้ครบเป็นกำลังดำเนินการ เราก็เลือกช่วงเดิมไปได้เลย จากนั้นก็ตั้งค่าเหมือนกันเลยค่ะ เป็นข้อความมี แล้วก็ใส่สูตรไปเลยว่ากำลังดำเนินการ แล้วก็มิมจะเลือกเป็นตัวหนังสือสีดำ แล้วก็พื้นหลังสีส้มอ่อนๆนิดนึง เพียงเท่านี้ค่ะก็เรียบร้อยแล้ว เพื่อการดูข้อมูลแบบรวดเร็วแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ทริคที่ เจ็ด insert checkbox แทรกช่องทำเครื่องหมาย ทริคนี้นะคะใช้งานง่ายแล้วก็มีประโยชน์สุดๆ ใช้ได้จริงทุกสายงานด้วย เพราะว่าเราเนี่ยสามารถสร้าง to do list หรือว่าเช็ครายการงานต่างๆ ได้ในชีตเดียวเลย แค่ใช้วิธี insert checkbox หรือว่าเพิ่มช่องทำเครื่องหมายไว้หน้ารายการงานไหนที่เราเสร็จก็แค่ติ๊กถูก ดูเรียบร้อยแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นทันทีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในชีตข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับ task งานต่างๆ มีผู้รับผิดชอบแล้วก็มีสถานะงานด้วย ซึ่งมิมต้องการที่จะเพิ่มตัว check box นะคะ เข้าไปในคอลัมน์ที่เป็นสถานะงานตรงนี้ ถ้าใครทำงานอะไรเสร็จแล้วนะคะ ตามที่เราได้กำหนดไว้เนี่ยก็ให้เขามาใส่สถานะตรงนี้ ก็ให้มาเลือกช่วงที่เราต้องการจะเพิ่มช่องทำเครื่องหมายคลุมตั้งแต่ตัว ซี สอง ถึง ซี หก ตรงนี้ จากนั้นมาเลือกตรงเมนูแทรก เลื่อนลงมาเลือกเมนูช่องทำเครื่องหมาย จากนั้นก็จะเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมหรือว่าช่องทำเครื่องหมายปรากฏขึ้นในคอลัมน์ C เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเวลาใครทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมาติ๊กข้อมูลตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ว่าถ้าเราใช้ทริคนี้ร่วมกับฟีเจอร์ conditional formatting นะคะ หรือว่าการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวแบบฟอร์มของเราเนี่ยมันดูดีแล้วก็ดูง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะใช้งานยังไง เริ่มให้ดูอีกทีนึงนะคะ เราก็จะทำการแทรกข้อมูลไปก่อน เพิ่มช่องทำเครื่องหมาย จากนั้นก็ให้มาที่รูปแบบแล้วก็มาเลือกการจัดรูปแบบตามเงื่อนไข ทีนี้ก็มาที่หน้ากฎการจัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขแล้วนะคะ คล้ายๆกับทริคที่ผ่านมาที่เราได้แนะนำไป ต่อไปกฎการจัดรูปแบบเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นข้อความมี ทีนี้ค่าหรือสูตรนะคะ มิมจะใช้เป็น true ก็คือถ้ามีการติ๊กถูกเนี่ยหรือว่ามีการ check box เข้าไปในสี่เหลี่ยมตรงนั้นก็ให้มันเป็นสีเขียวกดเสร็จสิ้น แล้วก็เพิ่มอีกถ้าสมมติว่าเป็นไม่มีการติ๊กถูกก็คือยังให้เป็นสีแดงอยู่ก็ใช้เหมือนกันเลยค่ะ เป็นข้อความมีแล้วก็ false แล้วก็เป็นสีแดง ใส่เป็นสีอ่อนๆแบบนี้เสร็จสิ้นอ่ะต่อไปลองดูนะคะ ถ้าสมมติว่ามีการติ๊กถูกอย่างเช่นอ่ะคุณแอนทำสไลด์นำเสนอเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกเห็นไหมคะ สีมันก็จะเปลี่ยนไปตามกฎที่เราได้ตั้งไว้ว่าข้อความที่มีการติ๊กถูกหรือว่า true ซึ่งมิมได้กำหนดไว้เนี่ยให้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเอาติ๊กถูกออกมันก็จะกลับไปเป็นสีแดงเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ เจ็ด ทริคในการใช้งาน Google Sheet ที่จะช่วยให้คุณทำงานได้ไวขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาได้เยอะ จากงานที่เคยต้องทำมือทีละช่องอาจใช้เวลาเป็นชั่วโมง ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้น หลายๆทริคนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยลองมาก่อน ยังไงก็ลองเอาไปใช้งานกันดูแล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่า Google Sheet เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ตารางกรอกข้อมูลเท่านั้น แต่มันคือผู้ช่วยจัดการงานที่ฉลาดแล้วก็ไวมากจริงๆค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้คุณทำงานได้โปรขึ้นในทุกวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ